โฟนต้องต้องติวน้องหน่อยแล้วตอนนี้ อ่ะมาชมกันต่อครับ เกมที่สามนะ โฟนไม่ยิ้มเลยเหรอ ตึงเปี้ยเลยเหรอโฟน เบรกแตกครับไม่ใช่เบ็ดแตก
ครับโทษครับอะไรครับออย
หนา อ่ะน้องไบร์ทแน่งๆครับ เสียกิ๊กเสียกิ๊กไม่เห็นนะวันนี้ อ้าวไม่ใช่เที่ยวแทงน้องไบร์ทเหรอเป็นของโฟนเหรอ ตัวเหมือนกันนะหุ่นเหมือนกันจำผิดครับขออภัย เนี่ยมันมีเล่นได้ลูกนะครับลูกกลางนะแดงลูกกลางนะครับ ไบรท์เขาเคยมีแมตช์แล้วครับเคยมีแมตช์นะไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์เขาเคยมีเนี่ยเคยมีไลฟ์เหมือนกันเนี่ย โอ้ย ผิดเยอะมันไปโดนอีกลูกหนึ่งก่อนหรือเปล่าเนี่ย ก่อนหน้าเจอคอนหวันก็มีครับก่อนหน้าเจอคอนหวันก็มี อ้าวผมเผลอพูดไป <laughs> เขาไม่ให้พูด <laughs> เล่นกับคอนหวันนั้นตอนหลังแล้วก่อนหน้านั้นมีอ้าวพูดอีกแล้ว ไม่มีไม่มีไม่มี ดูแอบดูน้องอีกโต๊ะหนึ่ง เนี่ยต้องบอกว่าการได้หน้า ไอ บี มันได้ออกคิวบ่อยกว่านะครับคนเล่นคู่มันเหมือนเล่นสี่ไม้นะ สีนินใช้ชอล์กไทแองเกิลครับ ไทแองเกิลรุ่นเก่านะ สีนินบอกของเก่าแต่ว่าเขาใส่ปอกสีแดงไว้นะครับใส่ปอกสีแดงไว้
โสดโปรเจกต์โสด
ชัดจริงๆนะสีนินวันนี้ มันตรงหรือเปล่ามาหาแดงได้ไหมสีนิน เมียสีนินมาไหมน่าจะมานะเห็นแวบๆ ไปถามอะไรถึงเมียเขาล่ะ ไม่เอานะลูกนี้ นี่ครับ ปักไว้ตรงนี้เลย ได้กับชมพูไหมนั่นน่ะได้ไปสี่เป็นห้านะครับ หลุมกลางจบยังไงไบรท์ดำช่วยไหม ไม่น่าช่วยครับอย่างนี้ หนา หนาขาวมาเลยไปไม่ถึงเหลืองนะครับนี่ถ้าเหลี่ยมลงก็พอดีนะ จะนอนแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมส่งเข้านอนนะครับ ทีมงานช่วยส่งเข้านอนที ขาวเกินทุกช็อตเลยนะ อืมน้ำตาลเหน็บชิงข้างแล้ว นี่บอลเก่งแปดแปดนะยืนบังกล้องมาสักครู่
อ่า กับกับอะไรนะ
ฟิลิปปินส์หรืออะไร
ไทอูหรืออะไร
อะไรนะ
ไทอู
ไทโอ
ไหนปูอะ ปูอะเซตละสองแสน
ฮะ
เซตละสองแสน
เซตเล่นเป็นเซต เล่นแปดในสิบห้า
อ่า
ใครถึงสิบห้าก่อน นี่เที่ยวแทงใครเนี่ยเที่ยวแทงสีนินเหรอ ถ้ายึกยักขนาดนี้ก็ไม่แทงนะ
นะ
ทีแรกนึกอ๋อพี่เสือเขาเล่นเขาเล่นพูครับ เซตละ สองร้อยเค นะ ใครถึงสิบห้าก่อนนะครับ ได้ไปอีกสองครับสีนินเป็นสิบนะ น้องไบร์ทต้องเท่าๆกับพุทธลังสิตก็ พุทธบอกถามสุขภาพผมสักคำเนี่ย เขาทีมเดียวกันครับ พุทธก็มาซ้อมอยู่ที่ เอช วัน เรื่อยนะ แหมนิดเดียวเสนินปวดให้งั้นไปไกลเลยนะ เก็บหมดเมื่อสักครู่นี่ ไอ้สร้างไอ้สร้างอย่าบ้างไอ้สร้าง
สวัสดีครับแอดชัด
อ้าว ขวัญชนนะ
แอดชัดทานอะไรเรื่องครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับขวัญชน อืม ตรงไหนก็เหงานะสีนวลวันนี้ เนี่ยครับตรงไหนก็เหงาครับ สิบสามเป็นสองพันสามแล้วนะผ่านไปสองเกมนะครับไอ้ผ่านไปสามเกมครับขออภัย
ผ่านไปสามเกมคะแนนเป็นยังไงบ้างครับ
อาจารย์เป่า
คะแนนเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> สีนินบวกอยู่
ยากเนี่ย
สองพันสามร้อย คะแนนนะครับผ่านโอ
เอ อครับครับ
้ อาจารย์เป้าตัวจริงเสียงจริงนะ
คู่นี้สนุกนะครับ
สนุกนะครับอาจารย์ใครเป็นคนประกบไม่รู้
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> อาจารย์เป้านะอาจารย์เป้าสิทธิ์ฉ่อยหรือว่าเป้าลัดยานะครับอาจารย์ของศรีนินนะครับวันนี้เข้ามาเชียร์ข้างสนามเนี่ยนะ พอนำ สองพันสาม นี่บอกสนุกเลยนะอาจารย์บอกสนุกเลย คู่นี้ก็ตกลงกันสิบหกเกมนะครับยอมกันได้ที่ ห้าพัน คะแนนนะครับ เสียงอาจารย์เป้านะนี่ตัวจริงนะครับตัวจริงนะ
นานๆได้มาดูก็ที
อ๋อช้างช้างเล่นกับพัด
<laughs> อาจารย์ก็อยู่ที่นี่ไหมเหรอ
ครับอยู่ที่นี่ก็ไม่อยู่ที่นี่ก็ไม่ไม่ได้มาอยู่
ช้างเล่นกับพัด
อ๋อใช่ครับ